สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนุรอันดิลาเจดุราเมค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเรานะคะ อาจจะทำอาหารเกี่ยวกับโรคไทรอยด์เป็นพิษค่ะ แล้วก็อาหารที่พวกหนูเลือกวันนี้นะคะ ก็จะเป็นต้มยำกุ้งค่ะอืมทำไมต้องเลือกต้มยำกุ้งนะคะ เพราะว่าในอาหารทะเลนะคะ จะมีสารไอโอดีน ช่วยลดอาการไทรอยด์เป็นพิษค่ะชมเชิญรับชมขั้นตอนได้เลยค่ะ
สถานการณ์โรคไทรอยด์เป็นพิษ ผู้ป่วยหญิงอายุ สามสิบ ปี น้ำหนัก เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เซนติเมตร มีค่า บี เอ็ม ไอ ยี่สิบเก้า มีภาวะอ้วน มีอาการใจสั่นเป็นบางครั้ง เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย ตาโปน มือสั่น ความสำคัญของกุ้ง ไอโอดีน เพราะไอโอดีนเป็นสารอาหารสำคัญในระบบการทำงานของต่อมไทรอยด์ที่จะช่วยให้ต่อมไทรอยด์ผลิตฮอร์โมนต่างๆ ได้เป็นปกติ ไอโอดีนจะมากในอาหารทะเลทั้งพวกปลา หอยกาบ หอยนางรม กุ้ง หรือแม้แต่อาหารประเภทอื่นๆ เช่น ไข่ กระเทียม เห็ด และเมล็ดงา ก็มีไอโอดีนมากเช่นกัน อาหารที่ไม่ควรรับประทาน หนึ่ง เครื่องดื่มประเภทกาแฟ ชา เครื่องดื่มชูกำลังที่มีคาเฟอีน และแอลกอฮอล์ สอง พริกชนิดเผ็ด สาม พืชผักกลุ่มครูซิเฟอเรสที่มีสารกอยโตเจน สี่ พืชผักที่มีสารขับน้ำออกจากร่างกาย ห้า อาหารที่มีน้ำตาลและไขมันสูง มื้อเช้า ข้าวต้มปลากระพง สองร้อยยี่สิบ กิโลแคลอรี่ นมถั่วเหลือง หนึ่ง กล่อง หนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่ พลังงานรวม สามร้อยยี่สิบ กิโลแคลอรี่ มื้อเที่ยง ข้าวสวย สองทัพพี สองร้อยหกสิบ กิโลแคลอรี่ ต้มยำกุ้ง เจ็ดสิบเจ็ด กิโลแคลอรี่ ส้มเขียวหวาน หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลแคลอรี่ พลังงานรวม ห้าร้อยสิบเจ็ด กิโลแคลอรี่ มื้อเย็น ข้าวผัดปู ห้าร้อยสิบเอ็ด กิโลแคลอรี่ สับปะรด หกถึงแปด ชิ้น หกสิบ กิโลแคลอรี่ โยเกิร์ต หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลแคลอรี่ พลังงานรวม เจ็ดร้อยหนึ่ง กิโลแคลอรี่ พลังงานรวมทั้งวัน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด กิโลแคลอรี่ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะเมนูอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคไทรอยด์เป็นพิษขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย